วันนี้จะจัดแกงไตปลานะครับ เนี่ยไตปลา1 ขวดนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มะขามต้มลงไปนะครับ ต้มให้เดือดนะครับ แล้วกรองนะครับ กรองแล้วใส่พวกนี้ครับผัก มีมะเขือนะครับ มีมะเขือมะเขือเปราะมะเขือพวงนะครับ แล้วก็เนี่ย หน่อไม้ ฟักทอง ถั่วฝักยาว มันฝรั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่ ท่านวันนี้เราอยากแกงไตปลาแบบง่ายๆนะครับ จากกลัวเอาเยี่ยงแต่อย่าทำอย่างนะครับเพราะความแตกต่างจะไม่เกิดนะครับ เราซื้อไตปลามาจากตลาดนะครับ เป็นขวดนะครับ เอามาใส่ น้ำแล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใส่มะขามเปียกสัก2 ฝักนะครับต้มลงไปเลยนะครับ มะขามเปียกนะครับมะขามเปียก ข่าตะไคร้มะกรูดมะขามเปียกแล้วก็ไตปลานะครับ เครื่องปรุงเราเตรียมไว้แล้วครับพริก2 ขีดนะครับพริกแกงไตปลา ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับใส่กะปิไปด้วยนะครับการปรุง ก็จะใส่พวกผัก นะครับมี มะเขือเปราะมะเขือพวงนะครับมีถั่วฝักยาว มีหน่อไม้ดองนะครับ มีฟักทองนะครับแล้วก็มีมันนะครับมีมันฝรั่งนะครับ ย่างและแกะไว้ให้ดีเลยนะครับหน่อไม้เราต้มไว้แล้วนะครับหั่นเป็นแบบนี้นะครับ ฟักทองก็หั่นแบบนี้นะครับ จากไตปลาเดือดแล้วครับเราก็มาใส่กรองนะครับใส่ที่กรอง อ่ะเดือดแล้วกรองไปเลยนะครับไตปลานี้ กรองเสร็จแล้วนะครับ เติมพริกแกงไป2 ขีดนะครับพริกแกงใต้นะครับ พริกแกงไตปลานะครับ เรารอให้เดือดครับเราใส่ฟักทองไปก่อนนะครับ ใส่มันไปนะครับ อ๋อก่อนใส่นะครับ อย่าลืมใส่กะปิไปแล้วนะครับใส่กะปิไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลไป นิดหน่อยนะครับแล้วค่อยชิมเอานะครับ ใส่หน่อไม้ไปด้วยนะครับ แล้วรอให้เดือดนะครับนี่เดือดอยู่แล้วด้วยครับ
น้ำตาลมันไม่ดี
ใส่น้ำตาลไปนะโอเคครับ ช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับ เพราะมันเค็มนะครับชิมดูก่อนนะครับก่อนใส่น้ำตาลน้ำปลาอย่าไปใส่เลยนะครับ ถั่ว มะเขือพวงนะครับใส่ไปเลยครับมะเขือพวง ถั่วฝักยาวครับ อ้าวมะเขือเปอกก่อนก็ได้ครับ ตามไปด้วย ถั่วฝักยาวนะครับ ก็เดือดอยู่นะครับเนี่ย ก็เดือดอยู่นะครับ รอสักพักนะครับ ย้ายมาใส่เตานี้นะครับเพราะเตานี้ไม่ค่อยจะแรงครับ พอเดือดเพ่นพ่านเลยนะครับนี่เตาแรงมาก ใส่ไปเลยนะครับ ปลาทูที่แกะที่ย่างก่อนและแกะไว้นะครับ ปลาทูผมซื้อตัวใหญ่นะครับกับตัวเล็กผสมกันนะ ปลาทูเข่งละ50 บาทตัวใหญ่ๆนะครับ2ตัวแม่งๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ก็รอสัก3 นาทีถึง5 นาทีนะครับ ก็ถือว่า สำเร็จนะครับ นี่ครับปลาทูใส่ใหญ่ๆเลยนะครับ รอเดือดสักหน่อยนะครับ ครับหลังจากเดือดประมาณ3 นาทีแล้วก็ ปิดเลยนะครับปิดเสิร์ฟได้เลยนะครับปิดเลยครับไฟแมลง ถือว่าใช้ได้นะครับ ครัวทำเยี่ยงแต่อย่าทำอย่างนะครับเพราะความแตกต่างจะไม่เกิดเพราะบางคนชอบรสชาติเผ็ดนะครับก็ปรุงเอานะครับตามใจสมปรารถนานะครับใส่มะขามใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลาที่บ้านไม่ต้องใส่นะครับเพราะไตปลาเนี่ย เกือบทุกที่นะครับจะเค็มมาก่อนแล้วลองชิมดูดีๆนะครับ เผ็ดชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับพริกแกง สวัสดีครับ